Welcome to Thailand ทหารอเมริกันกว่า 6,000 นายนะครับ ยกพลขึ้นบกเที่ยวเมืองพัทยา คาดว่าจะสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นและเมืองท่องเที่ยว แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ไม่เห็นด้วย แถมยังมองว่าน่าอายมากกว่า ที่ทหารเหล่านี้จะมาเที่ยวผู้หญิง ดื่มแอลกอฮอล์และทุกคนละครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกใต้คลิปไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เราจะเห็นข่าวว่าทหารอเมริกันกว่า 6,000 นายนะครับ ยกพลเที่ยวเมืองพัทยา ร้านค้าผู้ประกอบการขึ้นป้ายต้อนรับกันอย่างเต็มที่ ทั้งสถานบันเทิงในย่านถนน Walking Street พัทยาใต้ และตามกลุ่มร้านบาร์เบียร์ย่านต่างๆ ในเมืองพัทยานะครับ มีปริมาณนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้าไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มเหล่าทหารนาวิกโยธินกว่า 6,000 นาย โดยพบว่าบรรดาเหล่าทหารครับได้พากันยกพลขึ้นบกเพื่อพักผ่อนและท่องเที่ยวในเมืองพัทยา จึงทำให้บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมาก ขณะที่สถานประกอบการจำพวกบาร์เบียร์ร้านอาหารในเมืองพัทยา ก็ได้ทำการเขียนป้ายตัวหนังสือต้อนรับกันอย่างเต็มที่ เพื่อต้อนรับเหล่านาวิกโยธิน และนักท่องเที่ยวทุกสัญชาติ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ในการเลือกเมืองพัทยา เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อีกทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจยังกำชับวางกำลังคอยดูแลนักท่องเที่ยว ปกป้องเหตุอาชญากรรมในพื้นที่อีกด้วย โดยทหารอเมริกันชุดนี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ 28 เมษายนก็อยู่ไม่นานนะครับ แต่เราต้องดูนะครับว่าเขาจะใช้จ่ายกันในด้านไหนบ้าง จะมีผลของด้านเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน แน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีคนไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ ถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับ อย่างเช่นโพสต์ของคุณธันวาไกลเลอร์ครับ โพสต์ว่าถ้าทหารอเมริกันมาพัทยา เพื่อมาเที่ยวผู้หญิง แม้จะบอกว่าเงินสะพัดแต่ก็รู้สึกอาย และทางด้านของคุณพงพรหมก็เห็นด้วยครับ ว่านี่มันเป็นเรื่องน่าอายมากกว่าภูมิใจ จากกรณีที่เรืออเมริกันครับยกพลขึ้นบกนำเรือรบ4ลำเทียบท่าณท่าแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับ ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 เมษายน โดยมีนาวิกโยธินกว่า 6,000 นายนะครับ และนายธันวาไกรฤกษ์ครับ อดีตผู้สมัครสสกทม โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับ ระบุว่าถ้าเขาจะขึ้นฝั่งมาเพื่อเที่ยวผู้หญิง แม้ใครจะบอกว่าสร้างรายได้ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่แฮปปี้ครับ รู้สึกว่าอายมากกว่าที่ประเทศของเราเป็นแบบนี้ โพสต์ของคุณธันวานะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นกันครับ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ เลิกอายแล้วยอมรับความจริงค่ะ นี่คืออาชีพที่มีมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ก่อนก็มีการเปิดการคึกโครม พึ่งหน้าบางมาอายหรอ และอีกหนึ่งคนครับบอกว่าคุณจะอายอะไรในเมื่อตรวจแต่ละครั้งก็ไม่เคยเจอ แต่คนนี้ครับเข้ามาบอกว่าเห็นด้วยค่ะ ต่อมาทางด้านของนายพงษ์พรหมยามรัตน์นะครับ อดีตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับ แสดงความคิดเห็นของคุณธันวา โดยระบุว่าเห็นด้วยครับ ทหารเรืออเมริกันขึ้นบกพัทยามาจ่ายเงินเพื่อเหล้าและผู้หญิง แถมภาครัฐประกาศดีใจเรื่องของเงินสะพัด ผมว่ามันน่าอายมากกว่าน่าภูมิใจ ผมกลับคิดว่าในเรื่องของคนในสถานที่เหล่านี้ แม้แต่แรงงานแบกน้ำแข็งเด็กเสิร์ฟเหล้า หากการศึกษาพวกเราดีกว่านี้ เขาจะเป็นนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ นักกีฬาดังๆ นักดนตรีเก่งๆ ผู้จัดการโรงแรมเงินเดือนสูงๆ นั่นน่าภูมิใจมากกว่า จะพูดว่าเงินสะพัดจากเซ็ก ที่คนในอุตสาหกรรมนี้มีอายุเฉลี่ยต่ำมาก ที่ติด HIV หนองใน เริม ตับอักเสบตายตั้งแต่อายุยังน้อย ในประเทศคนดีแห่งนี้ และทุกคนล่ะครับ ได้ฟังข่าวนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรบ้าง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ แต่ก็เขาก็อยู่ไม่กี่วันแล้วครับ เพราะว่าก็อยู่ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 เนาะ ประมาณ 3-4 วัน คิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นบอกกล่าวกันใต้คลิปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆใหม่ๆ ใน EP ต่อไปครับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ